บอก
ผมมาทำมดส้มกันนะครับวันนี้ไข่มดส้มนะครับ
ไข่แมงมันครับแมงมันแมงมัน
นี่ครับ
หนอตกใส่ในกระย่าหมดเลยเนาะ
อันนี้มดส้มนะครับไม่ใช่แมงมันนะครับ อันนี้มันจากคิโม่น้อยนะครับ
ในตึงสูงหนูมันจะตึงต่ำอ่ะ ในแงบมันนะครับอันนี้เป็นอันนี้ อันนี้เต้งมันครับ
อันนี้ไข่ไข่มัน
เต่งสูงครับอันนี้แงบมันครับ
อันนี้แงบน้อยมันครับ
แงบแงบ แงบแงบอ่ะ
อันนี้ไข่ใหญ่มันเอาพี่น้องตังเบิงใส่น้ำมันเอาค่ะนะเมื่อไหร่มาเฮ็ดมดส้มกันค่ะ อ้าวอันนี้ใส่ ผักหมี่
โอ้น้ำมันมาสุกเว้ย
ผักหมี่ผักหอค่ะเนาะ ใส่กระเทียมหอมแดงครับ
ไล่กินไข่มดส้มนะครับไล่สุกไข่ใหญ่เนาะ มามา
อันนี้ครับอันนี้พ่อโคนะครับ
มาน้องๆปี้ๆนาๆอยู่ที่ไหน
เจนนท์นะครับ
มากินไข่มดส้ม
ใส่ข้าวมิ้นครับ
น่ากินน่ากินกันกินนะครับ มาครับมามามา
เอาเดือดมากๆเลยครับ
พี่น้องมา อร่อยแน่ๆวันนี้นะ
อร่อยแน่ๆเดือดมากๆแล้วครับ อ่าอันนี้มะเขือส้มนะครับอันนี้พริกครับ มะเขือส้มมะเขือเทศนะครับ
ใส่ด้วยกันหรือว่าอะไรเนี่ย
โอ้ไฟมันแรง อ่ะ
มาครับมามาเหมาะ
อ่านี่ไข่มดส้มนะครับไข่มดส้มเด้งเด้ง
ล้างกินไข่มดส้มครับ ทอดกรอบไปหน่อยนะครับ ทอดหอมหุ้มกรอบหน่อยมันจะได้หอมมันสีสันมันจะได้อร่อยนะมีมะเขือส้มแล้วก็พริก แล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมแดง นะครับเนี่ยนะ
นี่ต้นต้นหอมผักเจียมน้อยนะครับ
ตะไคร้ ตะไคร้ตะไคร้
จะไข่
อืม
เอาอะ
กินตะไคร้ของมันก่อน
เอาเนาะ
มามา
เอาครับ
นี่เราเก็บนะครับ
นี่ใส่จักไข่หอมน้อยนะครับเมื่อกี้ใส่พริกกับ
ที่ลืม
ใส่ส้มไปแล้วนะครับ
ตะกี้ลืมตะกี้ลืม อ่า
อันนี้ของถั่วเน่านะครับ ของถั่วเน่านี่ขาดไม่ได้นะครับ
นี่เนอนี่เนอพอเนอพอไว้นะ อย่างเงี้ยกินให้ลำ
โอ้ไอหอมเนาะ กลิ่นหอมมากเลยครับ
เกลือนะครับ
นี่ใส่เกลือนะครับ
เกลือ เกลือนะครับ ผมเตรียมนะครับค่อยๆใส่ใส่เข้าไป ผงชูรสนะครับ
ใส่ชูรสนะครับชูรส
ใส่นักแซ่บนักใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ ลาสุรสนะ เนอะเบื้องเนอะว่ามันจะล้ำขนาดไหน
โอ้กลิ่นน้ำจิ้มออกหิวข้าวแล้วอ่ะ
ใส่ด้วยกันหมดแล้วเหรอเนาะ
ไม่ใช่นะ แล้วแต่พ่อโคนะ ไฟแห้งเนาะ
ขอนำมาสักหน่อยครับน้ำยอดเนาะ
อ้าวอันนี้ใส่มดส้มแล้วนะครับ ใส่มดส้มไข่มดส้ม ชิมนะครับ เอาเป็นไงเป็นไง
อือ อร่อย นะครับ
เห็นแล้วน้ำลายแตกเลยนะครับ น้ำลายไหลเอาค่ะนะพี่น้อง ไอหอม โอ้ยดูน่ากิน
ห้าร้อยก็มาขายนะพี่น้องเนี่ยเนอะจะบอกคือนะถ้าคนมากนะคนมักก็ว่ากันไปเนาะ คนที่มากินซุปกินดิบนี่บอกอะไรเด้อ นี่เด้อพริกมันนะอาชานนท์นะกินแล้วมันแข็งแรง สุดยอด บึ้ดเป็นรับโคตรๆละ
โอ้ไข่ครับไข่
หมอหน่อย
อร่อย
หมอหน่อยหมอหน่อย แต่มันแต่มันเน่ามีเหรอ
มะนาว
แล้วกี้ครับ
อ่า ต้นหอมผักชีครับ
อือหือ หอมอ่ะ
น้ำลายปูนว่ะ
เดี๋ยวจิ้มเดี๋ยวจิ้ม เอาจอนมันมามาจิ้มเลย
โอ้กลิ่นหอมมาก
อืม
เอาหอมมากเลยพี่น้อง
ลำลองจิ้มพอลำ จิ้มพอจิ้มพอน้องเหรอ
เอาบีบใส่มะนาวหน่อยนะครับ นะครับบีบมะนาวใส่นะครับ
อืม พอแล้ว
อันนี้ตากล้องขอจิ้มนะครับ ทนไม่ไหวแล้วน้ำลายไหล
เดี๋ยว เดี๋ยว
เข้าสุดยอดครับ เผ็ด เปรี้ยว
อือหือ
อร่อยนะครับ อ้าวสุกแล้วนะครับใส่ถ้วยเลย
อืม
โอ้ดูน่ากินมากเลยครับ
อืม
นี่นะครับ
เนาะ
นี่นะครับ
เคยตักใหม่ได้ไหม
โอ้นี่ครับ
อืมหลัง
โอ้ น่ากินน่ากิน
ลำลำอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยนะครับ
อืม